ถ่ายแต้มอย่างเดียวครับถ้าติดมาก็มีผลอย่างนี้ครับ
สองมีทีมชาตินะครับเสียแต้มต่อหนึ่งแต้มสองมีใครจะสมัครไหมครับถ้าไม่มีเราจะปิดรับสมัครแล้วนะครับ
2 คะแนนครับ เอามาชมกันต่อครับพี่หมาครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับ
มีครับดิวิชั่นสอง
เดือนหน้าเอาให้หายคิดถึงกันไปเลยครับทีมงานเปตองชาติไทยนะครับ ไปถ่ายทอดสดให้ท่านได้ชมกันครับทั้งเดือนครับ มาดูอาจารย์นัทครับ
สำหรับดิวิชั่นสองนะครับเราไม่มีแต้มต่อนะครับ
ยกขึ้นมาลูกนี้ข้ามหัวครับอาจารย์นัทครับ
ถ้าใครเสียเราลงทั้งหมดนะครับ
สวัสดีครับคุณ
ยกเว้นแต่ทีมของพี่หยองทีมเดียวนะครับ
ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดครับแต่ยวงห่างครับ
ถ้ามีทีมชาตินะครับทีมชาติ ต่อหนึ่งแต้มนะครับ แต่ถ้าใคร
พี่หมาบอกสบายสบายครับ
เจอพี่หยองก็ต้องต่อให้พี่หยองแต้มนะ เพราะชั่วโมงนี้ไม่สู้ใครจริง
บูอย่างเดียวครับสายสุราตีถ่ายแต้มอย่างเดียวครับถ้าติดมาก็มีผลอย่างนี้ครับ
สองมีทีมชาตินะครับเสียแต้มต่อหนึ่งแต้มนะครับ
2 คะแนนครับ พี่หมาบอกทนไม่ไหวครับตีเอาไปก่อนนะ
เนื่องจากพี่หยองเล่นกับผู้หญิงนะฮะท้องเมฆก็เลยไม่ต้องเสีย แต้มแรก
ยกขึ้นมาลูกนี้ออกข้างครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดแต่ยังไม่เปลี่ยนครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับทุกคนครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ตากล้องเพจเปตองชาติไทยครับตอนนี้กำลังอาบแดดอยู่ครับ นะฮะ โอ้ยตอนเช้าหนาวครับแต่กลางวันนี่ร้อนเปรี้ยงเลยครับ ครับไม้นครปฐมครับจะขึ้นไปคุมโซนครับ ยกขึ้น มาลูกนี้หลุดโซนไปครับเอาครับลุงพลอย่างนี้บอกสบายครับ ขึ้นเก็บครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับแต้มที่2ครับ ยกขึ้นมา ลูกนี้3คะแนนครับสกอร์เริ่มเป็น5-2ครับสหายสุราครับขึ้นนำไปครับ